ถ้าคุณอยากลาออกจากที่ทำงาน คุณจะลาออกอย่างไรให้ดูสง่างามแบบมืออาชีพ ลุงตี่คิดว่าการลาออกนั้นใครๆก็สามารถทำได้ง่ายๆ แต่การลาออกแบบมืออาชีพ ลาออกแล้วยังรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับองค์กร สร้างความประทับใจให้กับเพื่อนร่วมงาน และหัวหน้างานมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ก่อนที่ลุงตี่จะมาบอกถึงวิธีการที่จะทำให้เราลาออกได้แบบมืออาชีพนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณก็คือ คุณต้องตระหนักให้ได้ว่า คุณคิดว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจะก้าวออกจากบทบาทเดิมของคุณ คุณไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนหรือยัง และมั่นใจหรือยังว่าคุณกำลังจะเลือกทางเดินต่อไปในอนาคตที่ทำให้คุณเติบโตขึ้น มันมีงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Occupational and Organizational Psychology นะครับ เขียนไว้ว่าคนที่ลาออกจากงาน โดยมีการไตร่ตรองถึงเป้าหมายของตัวเองอย่างดี มักจะมีการลาออกและเปลี่ยนงานที่ราบรื่นเป็นมืออาชีพ อีกทั้งยังมีความพึงพอใจมากขึ้น ที่เขาได้รับบทบาทใหม่ของเขา ทีนี้ลุงตี่อยากจะพูดถึงแนวทางปฏิบัติ ที่จะทำให้เราลาออกได้อย่างมืออาชีพ โดยอย่างแรกคือ คุณต้องกำหนดเวลาที่ชัดเจนเพื่อคุยกับหัวหน้า หรือผู้จัดการโดยตรงคุณว่าคุณตัดสินใจอย่างไรอย่างชัดเจน และเคารพเขา และให้แสดงถึงความเป็นมืออาชีพของคุณ มันดีกว่าการที่คุณจะอยู่แล้วสักพักหายไป การพูดคุยกับโดยตรงกับหัวหน้างานของคุณ จะทำให้เขามีเวลาในการสรรหาพนักงานใหม่ ที่มีความสามารถเข้ามาสานต่อจากงานของคุณ และคุณก็ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงในการถ่ายทอดงาน หลังจากที่พูดคุยกับหัวหน้างานแล้ว คุณควรจะต้องส่งจดหมายลาออกอย่างเป็นทางการให้แก่หัวหน้าคุณ โดยการเขียนจดหมายนั้นคุณเขียนให้กระชับ เขียนแบบบวก และเขียนแบบมืออาชีพ ซึ่งคุณควรจะแสดงความขอบคุณสำหรับโอกาสที่คุณมี เขียนถึงวันเวลาทำงานและวันสุดท้ายของคุณ ที่คุณยังจะให้ความสนับสนุนกับองค์กรนี้อย่างเต็มที่ และให้ความร่วมมือในการสอนพนักงานคนใหม่ ที่จะมารับช่วงต่อจากคุณ โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ หลีกเลี่ยงการคิดลบ หรือวิจารณ์องค์กรหรือผู้ร่วมงานที่คุณกำลังทำงานอยู่ด้วยนั้น งานวิจัยใน Journal of Business and Psychology พบว่าจดหมายลาออกแบบมืออาชีพนั้น จะทำให้ผู้ที่ลาออกมีอิทธิพลเชิงบวกแก่เพื่อนร่วมงานและหัวหน้างาน โดยระหว่างระยะเวลาก่อนที่จะถึงวันที่คุณจะต้องออกจากงาน คุณจะสามารถจัดการงานที่ค้างค้างอยู่ได้อย่างเรียบร้อย และทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อแสดงถึงความรับผิดชอบที่คุณมี ลุงตี่คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจำเป็นนะครับ ที่จะทำให้คุณถูกมองว่าคุณเป็นมืออาชีพ และมีความมุ่งมั่นในการที่จะทำงานเป็นอย่างมาก ลุงตี่ขอย้ำนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องทำงานของคุณด้วยความมุ่งมั่น จนวันสุดท้าย ทุกขณะจิตของการทำงาน คุณต้องจัดการงานให้เรียบร้อย เพื่อให้เพื่อนร่วมงานคุณจดจำแต่เรื่องราวดีๆ และอาจจะมีประโยชน์กับการที่เชื่อมต่อสายสัมพันธ์ทางอาชีพของคุณในอนาคตก็ได้ การลาออกนั้นแน่นอนมันสามารถมีผลกระทบต่อชื่อเสียงในอาชีพของคุณเช่นกัน การที่คุณสามารถลาออกจากงานได้อย่างราบรื่นและเป็นมืออาชีพนั้น มันจะเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสที่ดีของคุณในอนาคตสำหรับคนที่ฟังมาตรงนี้แล้วลุงตี่อยากขอบคุณนะครับที่คุณให้ความสนใจ แล้วก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ แล้วถ้าคุณอยากได้ความรู้อื่นก็ติดตามช่องของลุงตี่นะครับ หรือใครอยากหาความรู้หาการพัฒนาตัวเองพัฒนาวิชาชีพของตัวเองที่จะไปในอนาคตได้ ลุงตี่ก็จะมีคลาสที่ลุงตี่ได้แนะนำเรื่องของธุรกิจต่างๆในประเด็นต่างๆ และลุงตี่ก็ยังมีคลาสที่สอนถึงเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจอย่างแข็งแกร่งให้ด้วย และคลาสเหล่านี้มันเป็น webinar ซึ่งคุณสามารถเข้ามาเรียนได้ฟรี โดยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆ ลุงตี่ยินดีถ่ายทอดให้ แค่ลงทะเบียนมานะครับ แล้วลุงตี่จะคอยแจ้งข่าวสารไป ลุงตี่จะมีกลยุทธ์แบบต่างๆ ที่เจาะลึกในเรื่องต่างๆให้ แล้วลุงตี่หวังว่าลุงตี่จะได้นำมาเล่าให้พวกเราฟังอีกนะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO